ห้องครัวจะอยู่นอกบ้านหรือในบ้าน ก็ไม่ได้ส่งผลต่อพลังงานฮวงจุ้ย ห้องครัวจะเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่ถูกหยิบยกมานำเสนอข้อมูลอยู่เป็นประจำในเรื่องฮวงจุ้ย ทั้งในเรื่องตำแหน่งเตาไฟกับอ่างล้างจาน หรือในเรื่องระดับพื้นห้องครัวที่จะต้องอยู่ต่ำกว่าพื้นบ้าน 10 เซนติเมตร ที่เป็นสาเหตุที่หลายๆท่านต้องทุบพื้นห้องครัวเพื่อปรับระดับพื้นให้ต่ำลง เพราะเกรงว่าการเงินจะไม่ไหลเข้าบ้าน ซึ่งในเรื่องต่างๆเหล่านี้ผมได้อธิบายไว้หมดแล้วว่า ไม่ได้มีผลต่อพลังงานฮวงจุ้ย แต่ก็มีอีกข้อมูลหนึ่งที่ถูกซินแสบางท่านนำเสนอออกมาว่า บ้านทุกหลังต้องมีห้องครัวภายในบ้าน มิเช่นนั้นบ้านหลังนั้นจะไม่มีกิน ไม่มีใช้ จึงทำให้หลายๆท่านที่มีห้องครัวอยู่นอกบ้านเกิดความวิตกกังวล สำหรับเรื่องห้องครัว สิ่งที่ท่านต้องให้ความสำคัญที่สุดก็คือ การทำให้สถานที่นั้นถูกสุขอนามัย ทั้งในเรื่องของความสะอาดและระบบระบายกลิ่น เพราะภายในห้องครัวจะเป็นสถานที่เตรียมอาหาร การที่ห้องครัวมีกลิ่นอับ หรือมีกลิ่นอาหารอยู่ อาจจะทำให้แมลงหรือสัตว์ต่างๆ เข้ามาอยู่ภายในห้องครัวของท่าน ในยุคสมัยโบราณ ห้องครัวจะถูกออกแบบให้อยู่นอกตัวบ้าน เพราะในตำแหน่งห้องครัวจะมีเตาไฟที่ใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอัคคีภัยโดยคาดไม่ถึง และจะลุกลามเข้าสู่ตัวบ้าน จึงได้มีการออกแบบห้องครัวไว้บริเวณนอกบ้านเพื่อความปลอดภัย และสิ่งที่ได้ตามมาก็คือการระบายกลิ่นอาหารที่ดีขึ้น แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไป พื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านน้อยลง จึงได้มีการออกแบบห้องครัวอยู่ภายในตัวบ้าน ท่านถึงต้องออกแบบห้องครัวให้มีระบบระบายกลิ่นและระบบระบายน้ำ เพื่อทำให้ห้องครัวของท่านถูกสุขอนามัย และควรมีประตูแยกโซนระหว่างพื้นที่บ้านกับห้องครัว เพื่อป้องกันกลิ่นอาหารพัดเข้าสู่ภายในตัวบ้าน
ส่วนใต้อ่างล้างจานหรือใต้ตู้เก็บของ ควรเทปูนยกพื้นสูงเพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าไปทำความเสียหายใต้ตู้เก็บของ ซึ่งซินแสบางท่านมองว่าธรณีปูนหรือเนินปูน จะเป็นภูเขากลางบ้าน ที่ทำให้เกิดคดีความถูกโกงหรือทำให้เกิดหนี้สูญ ทั้งๆที่สิ่งนี้มีประโยชน์มาก กลับให้ความรู้ให้คนหวาดกลัวในเรื่องนี้ จากข้อมูลที่ผมนำเสนอมาเบื้องต้น ท่านจะเห็นได้ว่าในสมัยโบราณ ห้องครัวจะถูกออกแบบให้อยู่นอกบ้าน แต่ก็ไม่ได้ส่งผลร้ายใดๆ ดังนั้นห้องครัวจะอยู่นอกบ้านหรืออยู่ในบ้าน ก็ไม่ได้มีผลต่อพลังงานฮวงจุ้ย พยายามทำให้ถูกต้องตามสุขลักษณะและความถนัดการใช้งาน เท่านั้นก็เพียงพอ ครับ